หางปลาลง ทำทางลง
สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับก็อยู่กับอดุลพรานใหญ่พันโตรูปหล่อนะครับผม นะครับ แล้วก็ทีมงานพรานปลาน้อยของเฮานะครับ ตอนนี้ออกหมายหาอยู่หากินตามธรรมชาติคือเก่าละครับ สิมาหาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ กับบรรยากาศดีๆ กินข้าวนำคลองเนาะ ข้างคลอง ข้างคลอง หาย่างปลาตำบักหุ่งกินนะครับ ตามวิถีอีสานบ้านๆ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับ ไปเบิ้งว่าทีมงานลง ตอนนี้ลงเบ็ดเบิดแล้ว ลงเบ็ดเบิดแล้ว เดี๋ยวเบิ้งว่ามีผู้ใดมาเนี่ยครับผม มาเต็มชุดเลยครับ ทีมงานพรานปลาน้อยนะครับ สวัสดีครับ พรานอนุชิตปลาน้อย เนี่ย เมียด่ายังมาอยู่ <laughs> ของแท้ ของแท้ เอา เดี๋ยว ตามไปเบิ้งทั้งพรานทัดกับช่างหาดครับ นี่ เป็นไหน เป็นไหน คือวะ คือวะ เดี๋ยว ตามไปเบิ้งทั้งมัน ตึงมือ ตึงมือ เฮ้ย เจ้า
โอ้ย ใหญ่ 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 ใหญ่
ไหน
หมุนมาติ้วเลย
หมุนมาติ้วเลย หมุนมาติ้วเลย จัด จัดครับ จัด ยกดีๆ ปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละครับ จ้าว จัดมา ใส่สวยๆ ใส่สวยๆ นะครับ ใส่สวยๆ หนึ่งตัวนะครับ พรานทัดกระชังขาดนะครับ อ้าว เดี๋ยวมาเบิ่งทาง
ปัจจัยบุญ
พรานอนุชิตปลาน้อยต่อนะครับ เมียด่ายังมาอยู่นะครับ ตัวนี้ของแท้อีหลีนะครับ เมียบ่ให้มากะ จะมาให้ได้นะครับ ขออนุญาต มาเบิ่งทางพรานโบนะครับ พรานโบปลาตลาดไทย ของแท้ของจริงนะครับ วันนี้เมื่อวานนี่แม่บ้านทั้งพรานโบเพิ่นบอกว่าจังไงนะ เพิ่นว่า พี่ดุล ยังไงก็ฝากดูโบ้ด้วยนะ โอ้ย มันฮักกันอีหลีวันดอ โอ้ย เห็นนี่หัวใจฟูครับ หัวใจฟูเลยแบบนี้นะพรานโบ้นะ มาเบิง
แอดมินพาไปทาง
มาเบิง
ชอบ
แต่เชิญนี่ครับ
สวัสดีครับ
พานคำผานพอขั้วใหญ่นะครับ อันนี้ครับไม่อยากจะบอกตัวแล้วเดี๋ยวไปทางอื่นเลยฮะ <laughs> สวัสดีครับพันทัดกระช่างขาดครับผมนี่
กูบอกแล้ว
น้องไส้นะครับ
มึงมีคดี
อันนี้คือ น้องคนนี้นะครับ ตอนนี้ วัดป่าใส่ที่สวยขึ้นมาแล้วนะครับ วัดป่าใส่ที่สวยขึ้นมาแล้ว เพิ่งผ่านมันเกิดไป2 มือเองนะสำหรับพานทัดกับช่างขาดนะครับ
อายุครบ 23 ปีบริบูรณ์
<laughs> ทางทีมงานพรานปลาน้อยทุกคนก็ขอ happy birthday นะครับ happy birthday ย้อนหลังเนาะให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตการงาน หวังอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นแต่ปรารถนาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม อ้าวโอเค เดี๋ยว เอาเร็วเอาเร็วผ่านนี่ก็โอ้โหจัดบ่จัดบ่จัดบ่ขึ้นมาวะเนี่ยเอา เบิ่งดูเป็นไงขึ้นบ่ เป็นไหน
ปลาไหมเนี่ย
เรียบร้อย
ยกดิหมุนเร็วๆ
เอ้าโอ้
วัดเป้าอีกแล้ว
ย พลาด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 
มาแล้วครับพรานใหญ่ทำงานครับพรานใหญ่ทำงานครับ ไปแล้วไป ไปแล้ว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 
ใส่โล่เหรอ
มึงมึงมึง โอ้โห
เฮ้ยตัวใหญ่จริงว่ะเฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่เว้ยเฮ้ย
สุดยอดครับ
มาว่ะ
โอ้สุดยอด โอ้นั่งเลย
ยังไม่ช่วยอีก
ยังไม่ช่วย
เอา ปลาตัวใหญ่แห้งเอาขึ้นมาไหวอ่ะ ใหญ่แห้งเอาขึ้นมาไหวอ่ะ
ตายตายตาย
บอกแล้วตัวใหญ่แห้ง
ทางลงไหม
บอกแล้วตัวใหญ่แห้งอ่ะเอาขึ้นมาไหวอ่ะ
เอาขึ้นเอา
ไปไปไปเอาไปพุ่น
ไปวะ
เออ
โอ้
โอ้ใส่ครึ่งโลครับตัวนี้
สุดยอดแล้วนี่นะเขาเรียกว่าไปยังเขาก็เอินมาพันใหญ่พันโตนี่ยังสิละครับ เดี๋ยวอีหลี บ่เคยเห็นผู้ใดผิดหวัง ผ่านครับโอ้โหตอนนี้ จัดมาแล้วจัดมาแล้วจัดมาแล้วเป็นเด้มาแท้ๆมาแท้ๆขึ้นแท้ๆตัวนี้ บ่ต่ำกว่า3 โลครับ บ่ต่ำกว่า3 โล ปั๊บปั๊บปั๊บนี่หายละตัวปลานะ หายละผ่านตัวปลา โอ้โห นี่เป็นเด้เดี๋ยวเบิ่งชัดๆดู นี่โอ้โหหน้าตาล่อหากินมันสุดยอดพานคำผ่านพ่อขั้วใหญ่ในทีมงานเฮาสุดยอดดีๆครับขอเสียงตัวมือเนี่ย สุดยอดครับพันทัดอีกแล้วครับพันทัดอีกแล้ว มากับเบ็ดคันใหม่ของเขาครับ จัดบ่จัดบ่ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมนี่โอ้ขยง ขยงใส่สวยๆครับไหนพันทัดขอชมเต็มๆโอ้ตัวนี้งามครับจัดไปครับผม
เอาปลาไปปล่อยเลยเนี่ย
ยอดครับพานโบจัดปลาทูขึ้นมาอีกแล้วไหนไหนขอเบิ่งดูปลาทูดู
ปลาทูครับผม
โอ้โหสุดยอดครับนี่ของแท้ของจริง
สุดยอดครับ
สุดยอดครับพานโบปลาตลาดไทย ปลาน้อยมาแล้วมาแล้ว ยังรักษามาตรฐานไว้เหมือนเดิมครับอันนี้ปลาน้อยโอ้ยสุดยอดแจ๋ว ครับตามไปเบิ้งครับพันทัดกับช่างขาดครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แจ๋วบอแจ๋วบอ จะมีเอ้าคือว่าจังสั้น
เฮ้ยเดี๋ยว
ว่าจังสั้นว่าจังสั้น
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนละตัวปลา โอ้แต่กินแรงมากเลยนะ เฮ้ยมามามาโอ้โหตัวใหญ่ว่ะโอ้โหออกมาแม่ออกมาแม่ออกมาแม่โอ้โหเย้ โอ้โห
สุดยอดครับผม ตามใจบุญ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
ใจบุญ
ไหนโชว์ดู
ครับนี่มื้อนี้
โอ้ตะเพียน
ไส้เดือน
แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วครับโอ้โหสุดยอดครับพันทัดกับช่างขาด ของจริงของแท้ครับ หน้าตาดีหากินมัน ได้เมียงามเด้อ
ได้กินย่างปลาสมใจพี่พิมพ์แล้วได้กินปลาใหญ่
สุดยอดครับทีมงาน แต่พานชิตปลาน้อยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ทำอยู่ได้อยู่
ได้อยู่อ่ะได้ปลาน้อยนะโอเค
สมกับที่เขาตีไปไกลอยู่
เออเอา
ตรงนู้นเอง ตีไปฝั่งนู้นดีกว่า
สุดยอดเนี่ยฮะปลาจิงโกอีหลีครับเบิง เบิงตัวปลาของพันคำผานนะครับโอ้โห ขอชมตัวปลาหน่อยครับพันคำผานครับ
ซูมไปใกล้นะ
โอ้เอาซูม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 โอ้ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี ย่อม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 นะ ไปเลยครับนี่พานทัดกระชังขาดโอ้โหปลานิ่นตัวนี้ไหม สวยงามครับสุดยอดอีหลี หน้าตารอหากินหมานผู้นี้แหละครับฝากในอ้อมอกอ้อมใจในได้ครับเออ ไปครับพานคำผานแก่ข้าวครับ โบกยังไงยักโบกหนึ่ง เอาละครับตอนนี้นะครับกำลังจะเริ่มทำกับข้าวกินกันแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งพันคำผานเพิ่นรังสรรค์เมนูอหย่างแซ่บๆให้ ทีมงานพานปลาน้อยของเฮากินนะครับผม
สวัสดีครับ
โอ้เอา
สวัสดีครับ
พานคำผานรูปรอ
ครับ
พานคำผานพ่อครัวใหญ่นะครับ เอาละครับตอนนี้กำลังลาบป่าเนาะพานคำผานเพิ่นสิลาบป่าแซ่บๆให้หมู่เฮากินนะครับกำลังรังสรรค์เมนูสุดพิเศษเลย สำหรับคอมเมนต์ที่ เซลกันมาเนาะว่าพานอนุชิตปลาน้อยเพิ่นอยากกินพะโล้ปลาตะเพียนนะครับก็คงเทียนให้บ่ได้เนาะพานคำผานเพิ่นว่า โอ้ยคนอย่างจะหากินไปทั่วไปชีพเอา นี่
เป็นความสามารถ
ขึ้นก่อนนะ เบิ่งพ่อครัวหันผ่านโอ้ ปลาคนเลี้ย
โอ้ย แล้วตืมเลยว่าของไฟ หายใช่แล้วเนี่ย
ใช่ เอาเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ จะได้กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาคางคล้องก็บรรยากาศดีๆน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวร้อยจังหน่อยครับ เพราะว่ามื้อนี้กับ พระอนุชิตป่าน้อยนี่เพิ่น จ้างแม่ครัวมานะครับ เพิ่นจ้างแม่ครัวมาส่วนตัวเลย ไม่เฮ็ดตำบักคุงไม่เฮ็ดกับข้าวแซ่บๆให้เฮากินนะครับเดี๋ยว รอเอ้ยที่ตามปลากินเบ็ดปลากินเบ็ด เอานั่นแหละครับนั่นแหละครับเดี๋ยวเบิ้งก่อนเบิ้งก่อนครับเบิ้งช็อตนี้ก่อนช็อตนี้พิเศษอยู่ครับเดี๋ยว มาเบิ้งพันทัดกับช่างขาดเอาปลาขึ้นมาอีกแล้ว มือนี้หมานอยู่คนเดียว เบาใช่ไหม เบาวิงวิงแหวงแหวงเลยใช่ไหมโอ้สงสัยจะพลาดแล้วครับสิได้ตัดจบไปตอนนี้เลย โอ้อยู่หมุนรวยๆมาแล้วอู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห ปลาซอยปลาซอยครับปลาซอย ปลาโอ้ยปลางามครับนี่แปรพันธ์อนุชิตชูดิว
เกือบไหล
ไหนขอดูนะครับขอดูนะครับ
ดูตามันหน่อย
โอ้โห ใส่สวยๆนะครับผม ปลาเขาแต่เราเท่นะครับปลาอนุชิตบอก <laughs> อายุหากินตามธรรมชาติกับวิถีทีมงานพรานปลาน้อย หลายๆคนมวนๆครับ อ้าวมาแล้ว ไอ้ตรงไหนมีพลังมั่ง อ๋อ ของแท้ของแท้นะครับตรงไหนมีพลังมั่งนี่ โอ้นี่ใช้วิธีการศึกษาดูวิดีโอตั้งนานเนาะ ได้ไกลได้การนี่ครับจะเปลี่ยนแล้ว
ถ้าตรงนี้มีคลื่นไหม
มีคลื่นไหมตรงไหนมีคลื่นนะ ไอ้ตรงไหนมีคลื่นไอ้ตรงนี้มีคลื่นตรงไหนมีคลื่น ไม่มีไม่มีไม่มี ตรงไหนมีคลื่นนั่ง ในการ ได้นะเราเนี่ยนะ ตรงไหนมีคลื่นก็อึดๆเลยใช่ไหมโอเคโอเค จัดไปครับ โอ้พันคำผานเพิ่น
ลาบปลาครับ
ลาบปลาโอ้โหนี่ครับ สับใส่ขาอ่อน
เฮ็ดดี
หอมๆเลยอู้เบิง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 
เฮ็ดดีขึ้นหน้าตาอีกแล้ว
นี่หน้าตาดีเพิ่นว่านะพันคำผานพอขั้วไงหน้าตาดีทำกับข้าวแสน
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บรังสรรค์เมนูสุดพิเศษโอ้โหนี่ สุดยอด บ่แซ่บไปหาหมอว่าซั่นว่า บ่แซ่บไปหาหมอว่าซั่นว่า
หาหมอนวดเด้อ
เฮ้ย โอเคปิดก่อนปิดก่อน ไปครับเบิ่งพรานคำผานเพิ่นกำลังย่างปลา
โอ้ขาวป่าย่าง
พรานคำผานย่างปลาหอมๆอู้ยเป็นตะกินนะครับ
แซ่บนัวขนาด
เอาพรานคำผา
ขาวครับขาว
นจวด ของจริงของจริงของแท้ จัดไป นี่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  โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วไม่ไหนเป็นไงนี่ช็อตนี่ต่อเลยครับช็อตนี่ต่อเลยเป็นไหนพันต้นครับ
ไม่ถึงเหยียบพ้อยก็
เป็นไหนเป็นไหนพันต้น เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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 โอ้โห ขอชมตัวปลานะครับ ผ่านต้นปลาตลาดสดจัดมาสวยๆนี่ แก้ว เอาจัดไปครับ พานโบเพิ่นลิ้นน้ำใสใจจริงให้พานเอานิคิดปลาน้อย
สุดยอดครับผม
ปลาน้อยเพิ่นก็ย่างปลาหอมมาแล้วครับนี่ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กินอ้าว น้ำใสใจจริงเป๊กเข้าไป
จวด
จวดอึบ
ของแท้ครับผม
พี่กับน้องคู่นี่อันตรายแห้ง <laughs> เป๊กอีกแล้ว จวด
สุดยอดครับ
ไปแล้วหาพานคำผานก่อน ไปเบิ่งต้มปลาจากพานคำผานอีกแล้วครับโอ้โหนี่สมครับที่ว่าเป็นพ่อครัวไงนะครับ กับทีมงานพานปลาน้อยเนาะเพื่อนนี่เมื่อกี้ก็
เผาปลา
ล่าปลาแล้วก็สิมาต้มปลาตัว ให้ยัง
ก่อนฉีดต้มปลาครับ
หาหอม
โอ
ขาเชื่อครับผม
้หาหอม นี่ข้างหม้อข้างหม้อแล้ว
นี่ครับผมก่อนต้มปลาขาเชื่อก่อนครับผม
ขาเชือกก่อนแล้วกันเอาขาเชือกขาเชือก
ข้าวหอมแล้ว
ขาเชือกก่อนเอา จวด เป็นไง ของแท้เก๋ว แล้วมาแล้วนะครับโอ้โหมือนี้รูปรอฮอตอยู่คนเดียวนะครับปลาทู ปลาทูปลาทูปลาทู แก้ว ผ่านต้นปลาตลาดสดจัดปลานิ่นมาอีกตัวหนึ่งครับสวยๆแก้วอ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งพันคำผานครับ
เย็นโทรศัพท์ไป
เอาพันคำผานนี่ต้มปลา สดน้ำฮ้อนๆต้มปลาใส่ไข่มดแดงใส่มดแดงนะครับโอ้โหนี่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  กำลังเดือดเลยโอ้โห จัดไปครับพันคำผาน
สิแต่งหน้าแล้วครับ
แต่งเลยไฟเข้าไปครับบับนั่นแหละ หอมๆนี่พอขั้วใหญ่ของเขาดีนะครับเนาะ
หอมผักกะแยง
ยามเมื่อแรงคำลงเอ้าลองถือลองผิด
ไม่ต่อชี่ไม่ต่อชี่
ไม่ก่อนนะโอ้ยคนยังหน่อยนึง พอเลยโอ้ตักขึ้นมาเบิ่งด้วย ตักขึ้นมาเบิ่งนะครับโอ้โหนี่ครับโอ้ยนี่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 ปลาขะแยง
ปลาขยง ขยะขยง
สุดยอดดีๆครับ เกี๊ยวเกี๊ยวรอกินน้ำกันครับผม สุดยอด พอขั้วใหญ่
ใจเกินร้อย
จัดครับต่อไปนี้กินข้าว ข้างห้องกับบรรยากาศดีๆน้ำกันครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งกับเขานะครับเนาะ นี่นะครับ
พี่พิมพ์
กับข้าวแซ่บๆนะครับ กับข้าวแซ่บๆนะครับเอานี่ ตำแตง
ตำแตง
ราบปลาฝีมือพันคำหานครับ
ตายอยู่คน
ต้มปลาแซ่บๆนะครับ ย่างปลาหอมๆนะครับ
อันนี้
ตำมะละกอ
อันนี้อะไร
กระท้อน
อันนี้
กระท้อนใส่น้ำปู
ตำกระท้อน
สูตรเหนือ
ตำกระท้อนไอ้ ร้านอนุชิตป่าน้อยเพิ่นจ้างแม่ครัวมา
ตำปู
พิเศษเลยนะครับ
มาจากน่าน
มาจากงานเลยเอามากินข้าวแซ่บๆน้ำกันครับผม
โอ้ยบังกล่อง
จวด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 
ต้องโฟกัสที่ความ เพราะว่า
เอามาครับมา กินข้าวกับบรรยากาศข้างห้องดีๆแซ่บๆน้ำกันครับผม จวด นี่เลยนี่เลย
อันนี้เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ไหม้ อันนี้ไม่
ไม่ไม่เหมือนกัน
เอาไม่ไหม้เหมือนกัน
ไม่ อันนี้ของแท้
อันนี้ไม่ไหม้อันนี้
อันนี้ไม่ใช่ของแท้ อันนี้ของแท้
อันนี้ก็ไม่ไหม้เหมือนกัน
ไม่ไม่
ไม่ของแท้
ไม่เผ็ดนะ
ไม่ไหม้
อร่อยดีครับ ปลานิ่นตัวนี้ไง ใส่เป็นกล้อง มันสีตัวนี้ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเด้อ
ผักไทย
เอา
ผักไทย
มานี่
มาเลยครับนำนัวนำนัว
นำนัวนัวจวด
เคยกินไหม
นี่ ลาบปลานะครับลาบปลาแซ่บๆถึงมือวันน้ำหาร ใส่ มดแดงบ่
หมดแดง
สับใส่ขาอ่อน
ใส่ใจพร้อมครับ
ผมอยู่ ใส่ใจพร้อม
เมนูนี้ที่ดีกว่าขาอ่อนเนี่ย ขอมาได้แล้ว ว่าอะไรนะ ต้มไข่พะโล้
ขอตัวพอไหมครับ บ่ได้เฮ็ดเมนูไอ้ ต้มพะโล้ปลาตะเพียน เบิ่งช่วงแล้ว น่าจะบ่คือ เอาขอกล้วยผักบุ้งจังหน่อยนึงครับ
ไอ้ พันทัดเมนูอะไรนะ เมนูอะไรนะจากไอ้
นึ่งปลาซิวนึ่งปลาซิว
เออผมมี
มีหาซึ่งไฟนั้นมาเจอ
ผ่านโบ มันเอาก็แบบนี้
ขอกันครับผมพี่น้อง แซ่บๆครับผมกลางป่ากลางดง
ส่งตัวจอด
ที่เก่าครับผม
ตอนน้องหายไปไหนหมด
ตำบักหุ่งแซ่บๆครับผมกับปิ้งปลาครับผม
จวดด้วยจวดด้วย บ๊อบเขาให้นั่น เบิดเมี่ยง นี่ สุดยอดขาดบ่ได้อีหลีผ่านคำหาเนี่ยเพิ่นรังสรรค์เมนูสุดพิเศษ
ลาปลา
ใหม่ทีมงานเนาะ
เป็นเมนูประจำตัวเพิ่นก็ได้
เนี่ยลาปลา
ลาปลาเฮ้ยลาปลาลาปลา
ปลานิ่นย่างเกลือครับผมพี่น้องเนี่ยครับใส่บิ๊กบิ๊กครับผม
บิ๊กบิ๊กเลย
ใหญ่กว่าหนาผมหมดเนี่ยครับพี่น้อง
ไป
ใหญ่กว่าหนาผมหมดเนี่ยปลานิ่นน่ะโอ้ใหญ่ด้วยครับผม
แกงเรามันแกงปลาน้อย ไทยนี่แหละไทยนี่แหละ
แซ่บๆกันครับผมพี่น้อง
กินปลาบ่มีกินเขาบ่มีเงาครับไล่แมงมันตลอด
พี่น้องหลาย
พี่น้องหลาย
เมื่อเช้าเมื่อเช้ากินไรแมงวัน
เดี๋ยวจะแซ่บเนาะ ยอดดีครับผมมีผิดหวัง สมา
ผม
พี่ผมหมดแล้ว
สมาครับทีมงานพรานปลาน้อย
เอาปลากันครับนี่ครับตามด้วยน้ำใสครับผมน้ำใสใจจริงครับผม แซ่บเลยครับผม นี่เราครับ
อะไรวางให้แมงมัน
ยังไล่ตีมันอยู่ตอนนี้มาให้อาหารมันอยู่เลย
น้ำมันหอนเด้อ
ตกปลาใส่หมดแดงเด้อพี่น้องเด้อ
ที่จะทำ ให้แล้วให้ต้องแล้วให้เรา
แล้วกินเหล้าเมาหรอก
ตำแกงตำแกงมัน
ไม่สนเลยดู
ตำแกงครับ
นู่นนู่น
โอ้ยหัว ก็จะยกต้มปลาไปหัว
ยังไม่มีใครดูอีกเหรอได้ไป
ว่าทันแล้ว หัว มันยกแล้ว
ด้วย
ลวกมือ
เอาไปปลาปะ
ยกไปให้เบื้องว่าท่านว่าก้อยปลาที่เบิดแล้ว
เอา
เอา
โอ้ยถัง แม่นแม่น มันมีคนไม่แม่นตั้งแต่ตัวแรก
เพราะความแม่น
ใครไม่แม่นนะ ไอ้เนี่ยสี่ห้าคนนี่ให้ชี้เลย
อย่างสาวหมู
สี่ห้าคนเนี่ยเหรอ ผมหลับตาชี้เลยได้ไหม
ชี้เลยไหน โอ้ยพัดไม่ได้แล้วพลาดพลาด
พี่ก็โชว์ให้เองเห็นอยู่ไหมเหรอพี่แม่นแค่ไหน
ตอนนี้ยังไม่ตื่นตอนเช้าอ่ะมันยังไม่ตื่น
ร่างกายไม่เต็มร้อยเลย
กินข้าวปลากันครับพี่น้องแซ่บ
กินยำไหนแซ่บ
เบิ้ลของเบิ้ลตามไปเลยครับผม เขาเศร้าครับมื้อนี้เขาเศร้ามันเขาเสียง
สองอแล้ว
น่าก็จะเศร้าเพราะกินเขากินจนหยอดมัน
โอ้ได้แล้วน่ะ
เฮ้ยพัดตัวไม่แล้วครับสองครับผมโอ้หากล้องเนี่ย ในช่วงนี้เขาครับผมโฆษณานิดหน่อย ปลาทูครับปลาทู
พริกป่นมีบ่มี
ก็มีไหน
ผ่านครับผ่านครับ ผ่านครับผม
ได้ลูกวันสองลูกแล้วเนี่ย
ผมเดียวครับ2-0ก็ยังเสมอกันครับผม
2-0นี่นะ
เดี๋ยวว่าเป็น2-2ครับผม
เอาไว้นั่งกับต้นมากินข้าวก่อนแล้ว
แยกกันคนละศูนย์ครับผม
เดี๋ยวต่อยเอาไป
นี่มาต่อยเขาก่อน
โอ้
เนาะ
มันอยู่ไก่สนามมันนอนรู้
โอ้ยสุดยอดแล้ว
เข้ากันครับวะ
เออเนี่ยนะมันน้องเสือ กินแต่แล้วต้องสบาย
เพิ่งรู้นะนี่ ตั้งนานเพิ่งรู้นะ
คนมาที่ยังเพิ่งรู้เลย
คนไม่ดีไม่รู้เรื่องเลย โอ้โหไม่รู้
อันนี้ของแท้
ไข่ด้วย
ปลาอะไรปลาอะไร
ปรากฏ
ปรากฏว่า
อยาก
ไม่รู้เลย
ขยงไม่ใช่อยากแหยง
ขยะแขยง กินอะไรนะ
ไม่มีน้ำฝนมาจะไม่อร่อยเท่านั้น
วันนั้นน้ำฝนลงอร่อยเลย
ลำบากเลยล่ะ ย้ายแล้วย้ายอีกย้ายแล้วย้ายอีก
ที่มีกินบูดเป็นสูตรของพี่ทัศน์
ว่าเป็นนะ
เฮ้ยวันนั้น ตัดมันก่อไฟครั้งแรกไม่เหรอ
อุปสรรควันนี้ก็คือมีแมงวันเยอะนะครับผม
ให้จอนก่อให้
แมงวันหลายครับพี่น้องอันไม่เช่ามือเช่ากินครับผมอันปัดไปปัดมานี่ไม่ได้เห็นยังไงไรแมงวัน
ไม่ได้ร้อน
กินเขาไปพร้อมไม่ได้ฮ้อนด้วยครับ
กินของมีความสุขครับ
แมงวันหลายบัว แก้วครับผมสุดยอด
จัดไปนะครับเด้อมากินข้าวอยู่น้ำปลาบรรยากาศดีๆข้างคลองน้ำกันครับ
ไม่
นี่แหละ
ไม่
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะครับเนาะกับทีมงานพานปลาน้อยคือเก่าครับไม่หยัง
เอา
มาตกปลานี่จริงแล้วแต่ก็บ่ได้มีเรื่องอันที่ว่าได้ปลาน้อยปลาใหญ่ปลาหยังนะ คือเฮา มานี่เฮาก็อยากจะมาสนุกสนานพักผ่อนรีแลกซ์ผ่อนคลายกันนะครับ หาอยู่หากินกินข้าวปลาครับ เอา บรรยากาศ กลับไปเวลาไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเขาก็จะมีความสุขกันเนาะเวลาพักผ่อนเขาก็ต้องพักผ่อนนะครับ ไปเบิ้งไปเบิ้งไปเบิ้งเลยทีมงาน จวดๆกันอย่าง ทีมงานสายนี้ครับ จวดอีหลีเอาปลากินปลากินเบ็ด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 
ไปไปนะไปนะ
โอ้ยขั้นเหียโอ้ย ขั้นเหียขั้นเหีย เป็นยังไงเนี่ยผ่านโบฮะเนี่ยเอา อยู่มาอยู่มันบ่ เอาแล้วเอาแล้วครับของเนี่ยอีหลี โอ้ เป็นไง อยู่บ่อยู่บ่ เอออุ้ยตัวใหญ่น้ำโอ้โหสุดยอดครับ
เอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาเนี่ย โอ้ โอ้ปลาสวย ตัวนี้ใส่สวยเลยครับโอ้โหของแท้อีหลีครับ
ใส่สวยครับใส่สวย
ว้าว สุดยอดสุดยอดนะครับ อ่ะ กินข้าวกับทีมงานต่อครับ โอ้นี่ ช็อตเด็ดอีหลี
ครับนี่สูตรแล้ว
อ่ะ
ยิงไข่เต็มท้อง
เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับทีมงานแซ่บๆครับ โอ้ยพูดนะ ทั้งลาบ ตำบักหุ่งต้มปลาตำแตงนะครับ แล้วก็ ย่างปลาเฮ้าแล้วครับย่างปลากินก็ตำบักหุ่งตำมะละกอนี่อ้าว สุดยอดครับ สวัสดีครับผมเอาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับ ผม อดุลพันธ์ใหญ่พันโตกับทีมงานพันป่าน้อยนะครับ จะขออนุญาต เก็บอุปกรณ์นะครับร่าไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ ฝนฟ้าเริ่ม จะบ่เป็นใจแล้วครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ นะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปเนาะจนจบวิดีโอนะครับ จนจบคลิปนี้เลยนะครับ ทริปหน้านะครับถ้ามีโอกาสจะไปออกหมายไหนนะครับ หรือว่าออกไปหาเฮ็ดกับเขาวกินน้ำบรรยากาศดีๆ ตรงไหนนะครับ ก็จะ กับพยายามที่จะ อัปเดตหรือว่าถ่ายลงให้เบิ่งตลอดตลอดเนาะ ขอบพระคุณหลาย ๆ นะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ผมกับทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ แจ๋ว
504ของซัมซุงเหรอ 504ครับ เครื่องซักผ้าฝาหน้าใช่ไหม
นี่คือลำด้าเหรอวะ
มีมาแต่แอร์วะ
เดี๋ยวแล้ว
เออก็ขึ้นที่ไง
นี่ก็กระตุกว่ะ
4,000
สุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมนะครับ หลังจากที่หมู่เฮาได้เฮ็ดกินแน่นะครับ ทั้งย่างทั้งต้มทั้งลาบนะครับ อ้าว เดี๋ยวคอยดูนะครับ โอ้โห เต็มเลยครับ นี่ครับ ผลงานปลารวม สุดยอดจริง แก้วมาครับ เต็มเลย โอ้โห สุดยอด แก้วครับ
ได้อยู่
เต็มเลย แน่นอนครับ แน่นอน ใส่ที่สวยยังไงครับ สุดยอดครับ พรานต้น แก้ว